อาจจะดูดวงมาหลายหมอ แต่จะขอรักเธอแค่คนเดียว เราจริงจัง เธอจริงใจไหม เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยเฉลยค่ะ ถึงฉันจะดูดวงหลายหมอ แต่ฉันไม่เคยจะหลายใจ เธออย่าได้สงสัย หัวใจดวงนี้เลย ที่ฉันดูสับสน และกังวลเพราะยังไม่เคย รักใครอย่างนี้เลย จึงอยากจะลายหัวใจ โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะดูเหมือนคุณกำลังมีความรักใช่ไหม แต่เป็นความรักที่คุณยังรู้สึกสับสนอยู่อาจจะดูดวงมาหลายหมอแล้ว อยากรู้เหลือเกินว่าคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะขอดูพลังงานจากไพ่หน่อยขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยว่าเขามีความจริงจังจริงใจกับคุณไหมขอดูพลังงานหน่อยเนาะ Congratulations again เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาจริงจังกับคุณนะ แล้วดูเหมือนกับว่าเขาจริงใจกับคุณด้วย ดูมาหลายหมอแล้วใช่นะใช่ไหม ถ้าเกิดว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นไปในทางเดียวกันว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณ นั่นหมายความว่า confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกรัก รู้สึกหลง รู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้วมีความรู้สึกจริงจังจริงใจกับคุณจริงๆนะคะเออดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณแล้วเขา happy มีความสุขมีความสบายใจ ดูเหมือนกับว่าคุณได้คว้าหัวใจเขาไปครองเรียบร้อยแล้วเออใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ